สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะคะ พบกับอาจารย์จินตนา วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านน่าจะพอรู้จักชื่อของมะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นผลไม้รสเปรี้ยวจี๊ดแต่แน่นไปด้วยสรรพคุณทางยา วันนี้รายการนำข้อมูลนี้มาฝากนะคะ ต้องบอกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันมาก็ค่อนข้างในระยะหนึ่งแล้วก็นานแล้วนะคะ แต่ว่ารายการนำมาฝากท่านผู้ฟังใหม่ในช่วงสภาวะเนี่ยค่ะโควิด สิบเก้า เนี่ยเราลองมาดูนะคะ มีสรรพคุณทางยาที่จะดูแลป้องกันโรคต่างๆได้ เดี๋ยวเราลองฟังกันไปเลยนะคะ ถ้าจะพูดถึงผลไม้บ้านเราที่ให้สรรพคุณทางยาเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายชนิด แต่มีอยู่ชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกสะดุดหูนะคะ ชื่อก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ หลายคนที่เคยได้ยินชื่อแล้วก็ยังเคยสงสัยนะสรุปแล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยทำไมถึงต้องหาวและทำไมถึงต้องร้องโห่นะคะ ในความจริงเนี่ยผลไม้ชนิดนี้ไม่ได้เป็นทั้งมะม่วงและมะนาวอย่างที่จินตนาการกัน ที่มาของชื่อถูกตั้งโดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร โดยบอกเพิ่มอีกว่าที่ตั้งชื่อนี้ก็เพื่อสอดคล้องกับชื่อผลไม้ในวรรณคดีเรื่องนางสิบสอง ตอนพระรถเมลี ที่ความตอนหนึ่งของเรื่องได้พูดถึงผลไม้สดที่มีรสชาติเปรี้ยวจี๊ดนะคะ ขนาดว่าทำให้คนที่ง่วงนอนอยู่เนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็ตื่นขึ้นมาในทันควันเลยเมื่อได้ชิม มะม่วงหาวมะนาวโห่นับว่าเป็นผลไม้ยอดนิยมที่ถูกจับตามองในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ มีชื่อเรียกเต็มๆว่ามะม่วงไม่รู้หาว มะนาวไม่รู้โห่ผลไม้ชนิดนี้ได้รับความสนใจจากผู้ที่รักสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะในวงการแพทย์เนี่ยได้วิจัยออกมาพบว่ามีสรรพคุณทางยามากถึง ห้าสิบ ประการนะคะ ก็รายการนำมาฝากกันนะคะว่าคุณสมบัติเหล่านั้นมีอะไรบ้าง คุณสมบัติที่สำคัญของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยในเรื่องของการป้องกันมะเร็ง แล้วก็ภายในของผลไม้ชนิดนี้เนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยบำรุงโลหิต ชะลอการแก่ก่อนวัย ป้องกันโรคหัวใจ ขยายหลอดเลือด รักษาปอด รวมไปถึงอาการถุงลมโป่งพอง แล้วก็ช่วยบรรเทาได้ดีขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมผลไม้ที่มีชื่อแปลกหูนี้จึงได้รับความนิยม ขนาดว่าต้องไปตามหาซื้อมารับประทานกัน ตลอดจนหามาปลูกไว้ภายในบ้าน จากผู้ที่นิยมสมุนไพรให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นั้น สามารถให้ประโยชน์โดยใช้ทุกส่วนของลำต้นเขา อีกทั้งยังมีส่วนน้อยที่จะรู้จริงๆว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นั้นเป็นคนละต้น จริงๆแล้วเขาเป็นพืชคนละชนิดนะ คนละต้นกันนะคะ คนละสายพันธุ์กัน โดยมะม่วงหาวเนี่ยก็คือมะม่วงหิมพานต์ ส่วนมะนาวโห่ก็คือหนามแดง ซึ่งชื่อทั้งสองชนิดนี้ก็มีสรรพคุณเพียบ แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายได้ดี ไม่แพ้กันเลยเพื่อให้ความกระจ่างเพิ่มขึ้น เรามีข้อมูลจากองค์กรสวนพฤกษศาสตร์ มาอธิบายความแตกต่างของพืชทั้งสองชนิด มะม่วงหาว หรือชื่อเรียกจริงๆก็คือมะม่วงหิมพานต์ เป็นไม้ต้นขนาดกลาง ที่สามารถสูงได้ถึง สิบ เมตร มีใบเป็นสีเขียวเข้ม ออกดอกเป็นช่อ สีแดงอมม่วง หรือสีครีม มีกลิ่นหอม โดยที่แต่ละดอกเนี่ยจะมีห้ากลีบ เมื่อดอกแก่ฐานของดอกเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้น มีลักษณะคล้ายกับชมพู่ มีสีเหลืองอมชมพู หากว่าแก่จัดนะคะ จะมีกลิ่นหอม มีเมล็ดหนึ่งเมล็ดติดอยู่ที่ส่วนปลาย เป็นสีน้ำตาลอมเทา มีเปลือกแข็งหุ้ม เรียกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ สรรพคุณทางยาของมะม่วงหาวนะคะ ผลช่วยฆ่าเชื้อ แก้โรคลักกระปิดลักกระเปิด เมล็ดช่วยแก้อาการเนื้อหนังชานะคะ ในโรคเรื้อน แล้วก็แก้ตาปลา แก้โรคผิวหนังกลากเกลื้อน แก้เนื้องอก บำรุงกระดูก บำรุงไขข้อ บำรุงเส้นเอ็น บำรุงผิวหนัง ไปจนกระทั่งถึงในการบำรุงกำลังเปลือก ช่วยในเรื่องของการขับน้ำเหลืองที่เสีย แก้บิด แก้กามโรค แก้ปวดฟัน ยอดอ่อน ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวาร ยางใช้แก้อาการเลือดออกตามไรฟันได้ ช่วยทำลายตาปลาได้นะคะ เพราะนั้นก็คือจะมีน้ำมันใช้ฆ่าเชื้อเป็นยาชาแล้วก็รักษาโรคเรื้อน อันนี้ก็คือเป็นสรรพคุณคร่าวๆ สรรพคุณที่น่าสนใจและโดดเด่นเลยก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระในเรื่องของช่วยในการชะลอวัย แล้วก็ลดริ้วรอยผลนะ หลายท่านน่าจะฟังกันเนาะ แล้วก็สนใจเนาะ แน่นอนชะลอวัยใครๆก็อยากจะชะลอวัยนะคะ งั้นหามาทานซะนะคะ มาคั้นน้ำนะคะ โดยที่ว่าคั้นสดได้ก็ดีค่ะ จะได้วิตามินซีเต็มๆนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการลดความอ้วน ขยายหลอดเลือด ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ผลเขานะคะ ป้องกันการเกิดมะเร็ง มีส่วนช่วยในการรักษาโรคโลหิตจาง ช่วยรักษาโรคปอด โรคไต บรรเทาอาการโรคตับ โรคตับแข็ง รักษาโรคเกาต์ได้ แล้วก็รักษาบรรเทาอาการโรคไทรอยด์ ป้องกันโรคไหลตายนะคะ ตัวผลนะ แล้วก็บรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้ รักษาโรคริดสีดวงทวาร ยอดอ่อนเขานะคะ อันนี้ก็คือสรรพคุณคร่าวๆนะ มีอยู่เยอะมากค่ะ หลายๆท่านที่สนใจลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือมะนาวโห่ มะนาวโห่ชื่อเรียกจริงๆก็คือหนามแดง เป็นไม้พุ่มรอเลื้อย หรือที่เรียกว่าเป็นไม้ต้นขนาดเล็ก มีความสูง ห้า เมตร มียางสีขาว ออกใบเดี่ยว ออกดอกเป็นช่อยาว มีกลีบดอกสีขาว หรือสีชมพู ออกผลเป็นรูปไข่สีแดงชมพู หรือดำนะคะ สรรพคุณทางยามะนาวโห่นะคะ รักษาเลือดออกตามไรฟัน แก้อาการเจ็บคอ เจ็บปาก แก้ปวดแก้วหู ใบของเขานะคะ แล้วก็แก่นช่วยบำรุงธาตุ บำรุงไขมันในร่างกาย เนื้อไม้บำรุง แก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงกำลัง รากใช้แก้อาการคัน บำรุงธาตุ ขับพยาธิได้ หากเรามองย้อนกลับไปที่มะม่วงหาวมะนาวโหน กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง โดยบรรดาคนที่รักสุขภาพจะหมายถึงผลของมะนาวโห หรือผลของหนามแดงเสียมากกว่านะคะ ส่วนมากจะมองไปที่ตัวผลของเขา เพราะว่ามีการปลูกกันอย่างแพร่หลายทุกพื้นที่นะคะ แล้วก็ มะนาวโห่เป็นพืชที่ดูแลง่าย ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ตั้งแต่ระยะของการออกผลจะให้สีที่แตกต่างกัน บางบ้านก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับ ส่วนการนำผลมารับประทาน ก็จะต้องเป็นผลที่มีสีดำนะคะ จะให้รสชาติที่อมเปรี้ยว อมหวาน กินแล้วสดชื่น กระชุ่มกระชวย แถมมีประโยชน์มากมายค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จากสนุก ดอทคอม นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณบุญนำจำปาทอง และก็ลูกสาวนะคะ คือคุณสาวนะคะ ที่จุดประกายให้อาจารย์จินเนี่ยหาข้อมูลตรงนี้มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะ ถึงประโยชน์ถึงสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่ เพราะฉะนั้นหลายๆบ้านนะคะ หามาปลูกกันไว้บ้านละหนึ่งต้นก็ยังดีนะคะ เราจะได้ใช้ประโยชน์จากเขา ก็สำหรับท่านที่สนใจต้นพันธุ์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ และรวมถึงต้นฟ้าทลายโจรที่หลายๆคนต้องการนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ เค เอ เอ็น ไอ เอ็น แล้วก็ ที อาร์ เอ ซี เอช K King อะค่ะ K A N I N T R A C H ได้เลยค่ะ พักสักครู่นะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบายระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน มี สาม สูตรให้เลือก สูตรบำรุงกลิ่นลาเวนเดอร์ ที่ผสานคุณค่าจากทานาคา ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขน สูตรไวท์เทนนิ่งกลิ่นซากุระ ผสานวิตามิน บี สาม และ เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรดั้งเดิมกลิ่นเมนทอล ปกป้องยาวนานมากยิ่งขึ้นกว่าสูตรอื่น มาพร้อมสัมผัสความเย็นจากเมนทอล หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ฮันนี่วี บี เอส ซี Sweet Honey Bear แอลกอฮอล์ Hand Gel เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบบพกพา ไม่ต้องล้างน้ำออก มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการสะสมของแบคทีเรีย มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและอะโลเวรา ว่านหางจระเข้ หลังใช้ ผิวมือนุ่มชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้าน หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ในห้างโรบินสัน ร้าน Beauty Station และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ป๊อปคอร์น เดลิเวอรี่ เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ป เรายังคงสร้างความอร่อยให้อย่างไม่หยุดยั้ง ตัวไกลไม่เป็นไร แต่ความอร่อยต้องอยู่ไม่ห่าง สามารถสั่งผ่าน เดลิเวอรี่ ห้า ช่องทาง ได้แก่ GrabFood ส่งฟรี สาม กิโลเมตรแรก ใส่โค้ดป๊อปคอร์น ไลน์แมน ส่งฟรี สาม กิโลเมตรแรก ไม่ต้องใส่โค้ด ฟู้ดแพนด้า ส่งฟรีในระยะทำการ โกเจ็ก หรือ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท ซีก ดอท สโตร์ ส่งฟรี หก กิโลเมตรแรก เมื่อซื้อสินค้าครบ สองร้อยยี่สิบ บาท ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดนะคะเขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีนะคะ อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ก็ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ ก็สำหรับพกพาได้สะดวกนะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ค่ะ เรามาฟังนะคะ สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง กิ้งกือนะคะ เวลาไปโดนเขาเนี่ยตัวเขาจะขดเป็นวงกลมเลย เขาบอกว่าลำตัวเนี่ยเขาจะยาวเป็นปล้อง เขาจะไม่แบ่งอกหรือแบ่งท้องให้เห็นนะคะ จะเป็นปล้องยาวกลมๆไปเลยค่ะ กิ้งกือเนี่ยจะสามารถขดตัวเป็นวงกลมได้เมื่อถูกรบกวน ปล้องแต่ละคู่นะคะ จะมีขาสองคู่ยกเว้นปล้องแรกไม่มีขา ปล้องที่สองถึงปล้องที่สี่จะมีขาเพียงคู่เดียว จำนวนขาอาจมีได้ถึงสองร้อยสี่สิบคู่ แล้วก็เขามีตาอยู่ด้านข้างของลำตัวมีปากอยู่สองปาก มีปากบนปากล่างนะ เพื่อใช้เคี้ยวและกดอาหารนะคะ ลำตัวเขายาว มีขาสองคู่ต่อหนึ่งวงปล้อง ผิวมันแข็ง ทำหน้าที่เสมือนเกราะป้องกัน เมื่อกิ้งกือโตเต็มที่นับปล้องได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปล้อง ขนาดลำตัวยาว สอง มิลลิเมตร ถึง สามสิบ เซนติเมตร เริ่มผสมพันธุ์เมื่ออายุหนึ่งปีนะคะ ซึ่งกิ้งกือตัวผู้กับกิ้งกือตัวเมียเนี่ยจะม้วนเกี่ยวรัดกันเป็นเกลียว จากนั้นหนึ่งสัปดาห์ เพศเมียเนี่ยจะหาที่ฝังไข่ ซึ่งจะไปฝังตามมูลซอกดินนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะออกมาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง แล้วก็ใช้ระยะเวลา สิบ วัน ลูกกิ้งกือวัยอ่อนก็จะเหมือนแมลงที่มีหกขาก็จะเริ่มทยอยขึ้นมาสู่ผิวดิน เพื่อหากินซากใบไม้ป่นนะคะ เป็นอาหารในช่วงยามกลางคืนเนี่ย พอมันโตเนี่ยมันก็จะเริ่มหันมากินไม้ผุ ขอนไม้ ใบไม้เน่า ซึ่งมีเชื้อรา แบคทีเรีย พร้อมกับถ่ายมูลเป็นก้อน คล้ายยาลูกกลอนเต็มไปด้วยจุลินทรีย์และสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะคะ ต่อการเพิ่มธาตุอาหารในดิน และการช่วยย่อยสลายซากในดินระดับต้นๆนะคะ ดังนั้นมันจึงเป็นเสมือนโรงงานธรรมชาติที่เคลื่อนที่นะคะ เขาได้รับฉายานะคะ เป็นโรงงานธรรมชาติที่เคลื่อนที่ หากมีภัยหรือคล้ายๆคนเนี่ยชอบเอาไม้ไปเขี่ย กิ้งกือจะม้วนตัวขดเป็นวงกลม ขณะเดียวกันก็จะปล่อยสารเคมีกลุ่มไซยาไนด์หรือสารที่เรียกว่าเบนโซควิโนนนะคะ ลักษณะสีเหลืองเมื่อถูกอากาศจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและเข้มในที่สุด มีกลิ่นเหม็นคล้ายกับน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำตามโรงพยาบาลนะ นอกจากนี้กิ้งกือยังเป็นสิ่งที่มีชีวิตขนาดเล็กที่หลายคนอาจจะขยะแขยงรูปร่างที่น่าเกลียดของเขานะคะ แต่ในความจริงแล้วเนี่ย กิ้งกือมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศ ช่วยพรวนหน้าดิน เป็นผู้ย่อยสลายขยะ ให้เป็นดินชั้นเลิศ มันจะกัดกินเศษซากพืชที่ร่วงหล่นพื้น และย่อยสลายออกมาเป็นมูลก้อนกลม ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุ เช่นเดียวกับปุ๋ย ซึ่งได้ผ่านการวิเคราะห์เบื้องต้นมาแล้วว่ามูลกิ้งกือมีธาตุอาหารครบทั้ง เอ็น พี เค นะคะ ก็คือ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส และ K โพแทสเซียม และการดำรงชีวิตที่เอื้อประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช จึงเปรียบเทียบได้ว่ากิ้งกือนะคะ เป็นขุมทรัพย์ชีวภาพในดิน เป็นปุ๋ยธรรมชาติให้แก่ต้นไม้ใบหญ้าทั้งเขตป่าและเขตบ้าน เปรียบเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยธรรมชาติที่เคลื่อนที่ได้ ช่วยพรวนดิน ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ โดยทำงานร่วมกับจุลินทรีย์ภายในตัวกิ้งกือนะคะ เปลี่ยนให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่สร้างความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นดิน ขอขอบคุณข้อมูลเรื่องกิ้งกือนี้นะคะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแมท ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการ บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี บริษัท เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ป จำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ บริษัทห้าตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว บริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผลิตภัณฑ์แป้งระงับกลิ่นกาย เต่าเหยียบโลก
แป้งเค้กชินเน่ออยล์ฟรี ตบทีเดียวอยู่ แป้งผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดดีเยี่ยม ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดด และควบคุมความมันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง แป้งเค้กคุมมันในตำนาน แพ็คคู่สุดคุ้ม ตลับจริงแถมฟรีรีฟิล ให้ทุกคนหน้าสวยเนียนเด้งสู้โควิด ในราคาสุดพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางชินเน่ ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชั่น โลตัส บิ๊กซี และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
เอ็มพาส บัตรสมาชิกดูหนังสุดคุ้มความบันเทิงไร้ขีดจำกัด ดูหนังเหมาจ่ายแบบรายเดือน จ่ายเดือนละครั้ง ดูได้ทุกเรื่อง ดูได้ทุกรอบ ดูได้ทุกสาขา เริ่มต้นเดือนละ สองร้อย บาท สมัครได้แล้วทุกเจนวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ใกล้บ้านคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด